ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงบทเรียนบทที่ 2 นะคะ เรื่องของการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งหัวข้อการค้าระหว่างประเทศหรือธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ย อาจารย์ได้เกริ่นไปบทที่ 1 เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ นักศึกษาก็ไปทบทวนมาแล้วเนาะ case study อาจารย์ก็อธิบายเพิ่มเติมให้แล้วนะคะ แล้วก็พื้นฐานทางด้านโลจิสติกส์และ supply chain อาจารย์คิดว่านักศึกษาเนี่ยมีพร้อมอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าได้เรียนไปเต็มๆไปแล้ว คือปีที่ผ่านๆมาเนาะ ต่อไปเรามารู้จักคำว่าธุรกิจระหว่างประเทศกันนะคะ ธุรกิจระหว่างประเทศ international business นะคะ หมายความว่ายังไง ก็คือการค้าระหว่างประเทศ international trade ถูกไหมคะ การบริหารธุรกิจระหว่างประเทศนั่นเองนะคะ ซึ่งธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยประกอบไปด้วยหัวข้ออะไรบ้างที่เราจะเรียนเนาะ ธุรกิจระหว่างประเทศ สภาพแวดล้อมในธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ แนวคิดการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ หน่วยงานภาครัฐ การค้าระหว่างประเทศ มีอะไรบ้างที่สำคัญนะคะ การวิเคราะห์การลงทุน การเลือกพื้นที่ที่ตั้งโรงงาน การสร้างคลังสินค้าต่างๆ หรือเราจะลงทุนเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย เราจะต้องวิเคราะห์อะไรบ้าง เราจะต้องลงทุนในเรื่องของอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันว่าธุรกิจระหว่างประเทศอาจารย์ได้เกริ่นไปบทที่ผ่านมาว่ามันคือการดำเนินงานการค้าข้ามแดนถูกไหมคะ ของภาครัฐหรือเอกชน หรือว่าการค้าระหว่างประเทศนะคะ หรือว่า international trade นั่นเองนะคะ มีการลงทุนระหว่าง 2 ประเทศขึ้นไปนะคะค่ะ แล้วของเราเนี่ยการทำการค้าเนี่ยระหว่างประเทศเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรบ้างนะคะทำไมเราถึงจะต้องทำการค้าระหว่างประเทศ เนื่องจากว่าอะไรคะ เราขยายที่อาจารย์บอกเหตุผลไปว่าคำว่าธุรกิจระหว่างประเทศ หรือว่าโลจิสติกส์และ supply chain ระหว่างประเทศเนี่ยทำไมถึงต้องมีระหว่างประเทศเกิดขึ้น เนื่องจากว่าเราเริ่มแสวงหาผลกำไรจากต่างประเทศละ เราไม่ได้เอากำไรจากในประเทศเราอย่างเดียวนะคะ หรือเราขยายตลาดหรือว่าเพิ่มยอดขายจากต่างประเทศนั่นเอง การลงทุนหรือว่าหาสิ่งที่หมายถึงว่าต้นทุนที่ต่ำเนาะจากต่างประเทศหาทรัพยากรหาวัตถุดิบต่างๆนะคะ ไม่ได้แต่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ เราแสวงหาสิ่งที่ทำให้ต้นทุนของเราต่ำที่สุดนั่นเองนะคะ จุดประสงค์ของการทำธุรกิจระหว่างประเทศ อาจารย์เกริ่นไปแล้วเนาะแต่ทวนให้อีกรอบหนึ่งก็คือสร้างโอกาสขยายตัวธุรกิจของเราถูกไหม ถ้าเรามีการขยายตัวไปต่างประเทศ ธุรกิจของเราก็มีโอกาสที่จะเติบโตทางด้านเศรษฐกิจทางด้านต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้เป็นยุคดิจิทัล เป็นยุคของ globalization ถูกไหมคะ มีการเป็นโลกาภิวัตน์เนาะ มีการนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาเป็นโลกแห่งการไร้พรมแดนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราขยายธุรกิจไปมากเท่าไหร่ ฐานการตลาดหรือว่าฐานลูกค้าเราก็จะมากขึ้นทำให้ธุรกิจของเราทำไมคะเติบโตก้าวไกลได้เร็วขึ้นนะคะต่อไปค่ะสร้างรายได้แน่นอนอยู่แล้วเรามีฐานการตลาดเพิ่มขึ้นใช่ไหมเราก็จะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมถูกไหมคะรายได้เพิ่มขึ้นไม่พอใช่ไหมคะต้นทุนของรายได้ทำไมคะลดลงอีกต่างหากถ้าเรามีแหล่งทุนหรือแหล่งทรัพยากรแหล่งวัตถุดิบที่ทำให้ต้นทุนเราต่ำลงนะคะต่อไปค่ะตอบสนองอะไรต่อตอบสนองความต้องการของคนได้ตอบสนองของสภาวะต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาเรื่องของความต้องการที่มีจุดสิ้นสุดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถูกไหมคะอีกอันนึงคือเรามองหาสิ่งโอกาสสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆข้อได้เปรียบใหม่ๆ ถูกไหมคะเพราะว่าปัจจุบันนี้คู่แข่งของเรามันเยอะมากทีนี้เราจะทำอะไรที่มีความแตกต่างจากคู่แข่งรายอื่นๆล่ะเราอาจจะสร้างจุดเด่นถูกไหมคะเราอาจจะทำสินค้าที่มันมีความเป็น international คือไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนมุมโลกไหนหรือชาติไหนสามารถใช้ได้ ไม่มีการ เรื่องของวัฒนธรรมเกี่ยวข้องเด็กทุกสัญชาติสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้เราสามารถปรับประยุกต์ใช้ได้กับทุกประเทศภูมิประเทศอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นเราเรียนรู้ถูกไหมคะเรามีการเรียนรู้มีการพัฒนาสินค้าเราเพื่อที่จะสร้างโอกาสในการแข่งขันนั่นเองค่ะ